การเมืองไทยกำลังเผชิญวิกฤตแห่งความซื้อขายเทพไท เสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชได้เปิดเผยถึงปัญหาที่ร้ายแรงของการเมืองไทยในขณะนี้คือการซื้อตัวสสและการซื้อเสียงประชาชนซึ่งกำลังกลายเป็นวงจรอุบาทว์ที่ทำลายความซื่อสัตย์ของระบอบประชาธิปไตยแต่ที่น่าสนใจคือปฏิกิริยาของประชาชนและนักการเมืองต่อปัญหานี้ซึ่งอาจทำให้คุณตั้งคำถามว่าทำไมการซื้อตัวสสและการซื้อเสียงประชาชนยังคงเป็นเรื่องปกติในสังคมไทย ในวันที่ 20 ตุลาคม 2568 นายเทพไทได้โพสต์คลิปบนเฟซบุ๊กเทพไทคุยการเมืองพร้อมเนื้อหาที่วิเคราะห์สถานการณ์การเมืองปัจจุบันโดยเน้นไปที่การประกาศจุดยืนของนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่ซึ่งได้ประกาศต่อต้านการซื้อตัวสสและการซื้อเสียงอย่างชัดเจน นายอภิสิทธิ์ได้ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายและน่าสนใจเช่นการเปรียบเทียบการซื้อตัวสสเปรียบเสมือนการซื้อฟุตบอล player ในลีกอังกฤษซึ่งหากซื้อได้แล้วก็อาจไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นอกจากนี้นายอภิสิทธิ์ยังได้ใช้คำกล่าวว่าแก้วที่แอ ตกจะมีความคมมากขึ้นเพื่ออธิบายถึงความเสี่ยงของการทุบประชาธิปัตย์ซึ่งอาจทำให้ปัญหาการซื้อเสียงและคอร์รัปชันในประเทศไทยเป็นร้ายแรงขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือผลการสำรวจของสวนดุสิตโพลซึ่งแสดงให้เห็นว่าประชาชนมองการย้ายพรรคเป็นเรื่องปกติ 61.32% และคิดว่านักการเมืองกำลังขายตัวซื้อตัวกัน 52.91% ซึ่งอาจทำให้คุณตั้งคำถามว่าทำไมประชาชนจึงยอมรับการซื้อตัวสสและการซื้อเสียงเป็นเรื่องปกติ คำตอบอาจมาจากสาเหตุที่นักการเมืองย้ายพรรคเช่นการต้องการหาพรรคที่มีอุดมการณ์ตรงกับตัวเอง 58.46% หรือคิดว่าพรรคเดิมอาจแพ้เลือกตั้ง 48.34% แต่สิ่งที่น่ากังวลคือการซื้อเสียงและการซื้อตัวสสกำลังกลายเป็นวัฏจักรที่ราก หาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งทำให้การเมืองไทยเผชิญวิกฤตแห่งความซื้อขายอย่างร้ายแรง คำถามที่น่าสนใจคือพรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของนายอภิสิทธิ์จะสามารถต่อต้านการซื้อตัวสสและการซื้อเสียงได้หรือไม่ และประชาชนจะสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นเกี่ยวกับการซื้อขายในการเมืองได้หรือไม่ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมตอบคำถามเหล่านี้ในส่วนของความคิดเห็น